สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินครับ วันนี้เป็นซันตาคลอสนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของตัว Global ETF ของทาง Jitta Wealth ให้ดูนะครับ ว่าพอร์ตการลงทุนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้ลงคลิปในวัน Christmas เลย มาดูกันครับว่าการลงทุนที่ต่างประเทศของพวกเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร ประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ มาลองดูพอร์ตการลงทุนกัน ในส่วนของ Global ETF นะครับอ่ะเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับพอร์ตการลงทุนเนี่ยผมลงทุนไปช่วงแรกเนี่ยผมลงทุนในช่วงของเดือนกันยายน จนถึงตอนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสัก 3 เดือน 4 เดือนโดยประมาณนะครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมามีความผันผวนเกิดขึ้น มีการปรับตัวสูงขึ้นไปจนถึงแบบบวกไปสัก 2%นะครับแล้วก็มีการปรับตัวลดลงเนี่ยหายไป 3%มีความช่วงผันผวนอยู่ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะ ถ้าเกิดถามผมผมมองว่ามันค่อนข้างแบบไม่ได้กระฉูดมากนะครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่ามีช่วงขึ้นและช่วงลงเป็นตามปกติของการลงทุนอยู่แล้ว แต่ผลตอบแทนรวมตอนนี้นะครับบวกมาอยู่ที่ 0.81%วัดจากการมูลค่าของการลงทุนนะครับทำให้พอร์ตรวมตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 1,685.21 บาท21นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีการเติมเงินเพิ่มเข้าไป ยังไม่ได้เอาลงทุนเข้าไปเพิ่มนะครับใช้เงินต้น 100,000 แบบเต็มๆผ่านมา 3-4 เดือนนะครับการลงทุนนะครับปัจจุบันเขาลงทุนในสัดส่วนยังไงบ้าง ตัวแรกเลยเป็น ETF ที่ชื่อว่า VTI ตัวนี้เป็นหุ้นประเทศสหรัฐอเมริกา ตรงนี้ 55.75%นี่คือ asset allocation คือน้ำหนักนะครับ ในส่วนที่2นะครับเรามีตัวที่น้ำหนักเบอร์ 2 คือตัวที่เป็นหุ้นกู้บริษัทเอกชนชั้นดีในสหรัฐอเมริกา ก็ยังเป็นพวกตระกูล corporate bond นะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้แอบได้รับผลกระทบนิดหน่อยจากการประกาศของเฟดใช่ไหมเรื่องของการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า LQD นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 17.71%อีกอันนึงคือหุ้นกลุ่มของประเทศพัฒนาแล้วหรือ develop country นะครับ develop market ตรงนี้นะครับชื่อว่า VEA ตัวนี้มีน้ำหนัก 16.83%ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นเอา 3 ตัวนี้ก่อน อย่างแรกครับก็คือมีหุ้นกลุ่มของสหรัฐอเมริกา มีบอลนะครับหรือหุ้นกู้เนี่ยของอเมริกา คือน้ำหนักมันจะถูกเทไปฝั่งอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยไปที่ 60-70%เลย แล้วก็มีกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ซึ่งกลุ่มพัฒนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในฝั่งของยุโรปนะครับแล้วก็มีในฝั่งของเอเชียบ้างก็อาจจะมีญี่ปุ่นใช่ไหมนะครับแทรกเข้าไป แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาเสริมให้พอร์ตมันสมดุลมากขึ้นก็คือมีกลุ่มของเป็น emerging market หรือว่าเป็นตลาดเกิดใหม่นะครับ EM เนาะนะครับชื่อว่า VWO ตัวนี้ชื่อ ETF นะครับกลุ่มที่เป็นหุ้นประเทศเกิดใหม่ ก็จะเป็นกลุ่มของฝั่งเอเชียซะส่วนใหญ่นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 0.14% นี่คือภาพรวมของพอร์ต เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราเห็นแล้วน้ำหนักมันจะค่อนข้างเอียงไปทางกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว เพราะว่าอเมริกาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีพวกยุโรปมีพวกอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่ลงทุนนะครับ ผมเลือกพอร์ตเติบโตเนาะนะครับที่คาดหวังผลตอบแทน 8%ต่อปี ทีนี้ในส่วนของแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง ตัวแรกนะครับ ตัว VTI ตัวนี้อเมริกา น้ำหนักเราเห็นอยู่แล้วนะครับ มูลค่าเนี่ยกินไป 56,000นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบวกไป 4.09%ตกแล้วเดือนหนึ่งประมาณได้ 1%แปลว่าถ้าเรา assume เนาะเราคาดเดานะครับ ถ้าเดือนละ 1%ปีหนึ่งก็อาจจะบวก 12%นะครับ ซึ่งจริงๆ ตลาดอเมริกาก็คาดหวังได้แบบนั้นเนาะ8-12%ต่อปีในระยะยาวๆ ก็เป็นไปได้นะครับ อเมริกาช่วงนี้ได้ผลกระทบมาจากเชิงบวกจากอะไรบ้าง ก็ในเรื่องของตัว หลายจุดเนาะในด้านของวัคซีนก็อเมริกาเป็นหลักนะครับ ในด้านของ กลุ่มยานยนต์ที่เป็นไฟฟ้านะครับก็ได้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ฝั่งอเมริกาจะเป็นบวกนิดนึงก็ทางเทคโนโลยีกับทาง healthcare กลุ่มนี้จะค่อนข้างหนักไปทางอเมริกาอยู่แล้ว ก็ได้ผลกระทบเชิงบวก ในฝั่งของตัวที่เป็นบอลบ้างนะครับเป็น investment grade corporate bond คือเป็น หุ้นกู้นะครับที่อยู่ในเกรดที่ลงทุนได้ ตัวนี้ลบเป็น 1.49%ต้องบอกว่ามันได้รับผลกระทบบ้างนะครับจากการที่เฟดเนี่ยประกาศในเรื่องของการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย คือต้องบอกว่าเวลาลงทุนเนี่ยใครไม่รู้จักเฟดเนาะเฟดคือเหมือนธนาคารกลางครับ แล้วเขาจะพูดออกมานะครับ แล้วคำพูดของเขาเนี่ยอย่าสวนทาง ผมจะบอกว่าการลงทุนเนี่ยอย่าสวนทางเฟดเฟดไปทางไหนเราควรไปตาม ซึ่งการเพิ่มดอกเบี้ยนโยบายของทางอเมริกาเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้ สินค้าทางการเงินที่เป็นในรูปของหุ้นกู้ตราสารหนี้พวกนี้นะครับ มันมีความผันผวนหรือให้นึกอย่างนี้เมื่อก่อนตอนที่มันมีดอกเบี้ยต่ำๆนะครับ ธนาคารก็จะออกหุ้นกู้มา บริษัทก็จะออกหุ้นกู้มา สมมุติว่ามันเป็น 2%ต่อปีแล้วกันนะครับ ดอกเบี้ย แต่พอธนาคารเนี่ยปรับให้ดอกเบี้ยมันสูงขึ้น พอมันสูงขึ้นนะครับ มูลค่าไอ้อันเดิมที่เรามีอยู่มันจะลดลงทันทีเนาะคนก็แค่ไปเลือกเอาเงินถอนจากไอ้สิ่งที่เราได้น้อย 2%เนี่ยอาจจะวิ่งกลับไปอยู่ในธนาคาร สมมุตินะครับว่าธนาคารให้ 1.8%กับบริษัทให้ 2%แต่ธนาคารมั่นคงกว่า คนก็จะแห่เอาเงินจากไอ้1.2%เนี่ยไปอยู่ 1.8 อะไรแบบนี้นะครับ เมื่อดอกเบี้ยนโยบายมันโตขึ้น อะไรที่มันเสี่ยงจะถูกเอาเงินย้ายจากความเสี่ยงออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ตัว corporate bond เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบ แต่มันอาจจะดูไม่เยอะมากนะครับ แค่ 1%นี่อาจจะไม่เยอะมาก อีกอันนึงคือ VEA นะครับ VEA ก็คือ Vanguard ที่เป็น Develop Market Develop Market เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพราะว่าถ้าเราบอกว่า Develop Market มันคืออยู่ในยุโรปซะส่วนใหญ่ นั้นวันนี้ยุโรปคือจุดแรกเลยครับที่มันได้รับผลกระทบจากโควิด อย่างอังกฤษใช่ไหมสหราชอาณาจักรติดโควิดทีวันละเป็นแสนคนนะครับอย่างเยอรมันนี่รักในสิทธิของตัวเองมากไม่สวมหน้ากากเพราะฉะนั้นแพร่กระจายที เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนในวันเดียวเพราะนั้นเนี่ยในฝั่งของยุโรปผมว่าได้รับผลกระทบเชิงลบในโควิด -19 ค่อนข้างเยอะ แล้วก็โอไมครอนนี่เอาเรื่องนะครับแล้วเขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์ด้วยรวมถึงการที่พัฒนาวัคซีนตัวใหม่ผมมองว่า คือ มีหลายทฤษฎีที่บอกว่าครั้งนี้ทำไมไวรัสตัวนี้มันถึงเปลี่ยนเชื้อนี้มันถึงเปลี่ยนตัวเร็วเพราะเขาบอกว่าเราออกวัคซีนโดยที่มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนครับเมื่อก่อนวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนหลายๆตัวเราใช้เวลาในการพัฒนาสูตรนานมากยอมให้ติดไปก่อนเพื่อให้มันคงที่แต่ทุกวันนี้คือเราพัฒนาการของเรามันเร็วไงออกวัคซีนได้เร็วแต่การเร็วตรงนั้นเนี่ยมันทำให้มันกลายพันธุ์เร็วด้วยเพราะเหมือนกับเราไปกระตุ้นไปเปลี่ยนมันนะครับพอเปลี่ยนมันเสร็จใครที่อ่อนแอก็ติดไปพอติดไปก็ติดกันต่อมันเลยทำให้มีผลกระทบทำให้วัคซีนมันไม่ได้ผลด้วยแล้วทำให้โรคเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเร็วนะครับเนี่ยเราศึกษาการลงทุนเราต้องไปถึงเบอร์นี้เราถึงจะรู้ครับว่า เราควรลงทุนกลุ่มไหน อันสุดท้ายนะครับในส่วนของ emerging market ไอ้เนี้ยลบมากที่สุดเลยลบ 3.06% จริงๆมันไม่ควรจะติดลบขนาดนี้ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ถ้าเกิดมันติดลบขนาดนี้สิ่งที่เราต้องสันนิษฐานคือ1มันมีจีนอยู่นั้นใช่ไหมนะครับใครที่ไปดูเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีประเทศอะไรบ้างแต่ผลกระทบในฝั่งของเอเชียจริงๆแล้วเอเชียน่าจะดีนะครับแต่ว่าเอเชียเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบมากกว่าทางประเทศกลุ่มพัฒนาแล้วเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของการที่เราพึ่งพาการนำเข้าส่งออกเป็นหลักนะครับสินค้าบริการที่เราต้องส่งไปทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ย มันไปได้ยากขึ้นด้วยโควิดด้วยหลายบริษัทต้องสำรองเงินด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่มันส่งผลกระทบค่อนข้างหนัก แล้วก็ในฝั่งแต่จริงๆตัวเลขโควิดของเอเชียอาจจะดูดีกว่าฝั่งยุโรปอีกนะในช่วงโอไมครอนมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอันนี้มันระยะสั้นแต่พอร์ตยังเป็นบวกอยู่นะอย่าลืมพอร์ตยังเป็นบวกอยู่นะครับผมกลับมองว่าในอนาคตนะครับน่าจะดีนะครับเพราะถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้ผมกลับมองว่ามันก็บริหารพอร์ตในยุคที่มันมีความผันผวนขนาดนี้แล้วยังเป็นบวกได้แต่ทีนี้ก็ต้องดูกันระยะยาวครับว่าโอไมครอนจะสามารถแบบสร้างผลกระทบได้ขนาดไหนการประกาศของเฟดครั้งนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้าง รวมถึงในช่วงที่ผ่านมาผมว่าราคาทองคำก็แอบผันผวนราคาตัวคริปโตเคอเรนซีก็ผันผวนเนาะนะครับแปลว่ามันอาจจะมีผลต่อการลงทุนในหุ้นด้วยถ้าเกิดคริปโตเคอเรนซีดีถ้าเกิดทองคำดีมันดีหมดนะครับผลตอบแทนดีมากคนอาจจะเอาเงินออกจากตลาดทุนหรือตลาดหุ้นเนี่ยออกไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเห็นผลก่อนคือพวกตลาด safe safe เช่นตลาด หุ้นกู้นะครับ corporate bond พวกนี้จะถูกเอาออกก่อน เพราะไม่รู้จะ save ไปทำไมในเมื่อผลตอบแทนอันอื่นน่าสนใจกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในระยะยาวอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้น แต่รอดูครับ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่า ETF เนี่ยถ้าอยู่ในระยะยาวๆเนี่ยการลงทุนแบบ passive มันค่อนข้างได้ประโยชน์มากกว่าค่าธรรมเนียมถูกกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรุ้นว่าผู้จัดการจะเก่งไม่เก่ง ผมว่าอันนี้มันค่อนข้างได้เปรียบในมุม long run เนาะในระยะยาวนะครับลองมาติดตามกันนะครับ เราจะมาอัปเดตกันทุก ๆ เดือนแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าผมน่าจะมีการลงทุนเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็มาติดตามกันมาดูกันว่าพอร์ต Global ETF จาก Jitta Wealth จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับงั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนมาติดตามกันได้ครับทุก ๆ เดือนเนาะสำหรับพอร์ตนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ